ครับมาตะวัดบ่ครับผม มาตะวัดบ่ครับแม่ อ่าสวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด พี่น้อง นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่อง บอกบ่าวเฒ่าฝ่าวมหาช่างคมเด้อ นะครับพุ่นนะพี่น้อง นะครับวันนี้เป็นวันพระเป็นงานบุญข้าวสากพี่น้อง พุ่นนะเพิ่นกำลังไหลมาจากวัดอ้าวไปทางไหนเนาะบาทเนี่ย มาแล้วท่านผู้ชม พุ่นนะ ต้องอ้อมพระเอกอีหลีดิเนี่ย อ่า
โอ้ใส่แว่นตามาเลย
อ่า
ตายายก็สั่ง
ตายายเขาซัก
ไปยายข้าวสาก
บ่ฮอดอาตมาตวัด
<laughs> มาตะวัดกันมาคุณแม่ มา มาแต่วัดพี่น้องมื้อนี้เป็นบุญข้าวสากประเพณีบุญข้าวสากทั้งภาคอีสานนะแม่เนาะ ครับวัดดีครับผมนะครับวัดอยู่ข้างหน้าวัดไงวัดบ้านเพิ่น ครับยายข้าวสากเรียบร้อยแล้ว
จ้ายายเขาซักเรียบร้อยแล้ว ไปให้ไม่น่า
<laughs> ครับผมเพิ่นก็ไปยายให้ยายหน้าพลบาทเนี่ย เออนี่ละพระเอกเข้าท่านผู้ชม โอ้ครับหกสองตรงๆ
หกสองเข้าตรงๆค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็งวดเก้าสี่
ครับ
งวดเก้าสี่งวด ศูนย์หก
ครับผม
ค่ะ ศูนย์หกกับเก้าสี่เข่าทั้งบนทั้งล่าง
ศูนย์หกงวดนั้นศูนย์หกตรงๆกันปะ
ค่ะ
ศูนย์หกกับเก้าสี่
ค่ะ
ครับ
เก้าสี่ก็ตรงๆศูนย์หกก็ตรงๆค่ะ
อ่า เอาท่านผู้ชมบ่าวเฒ่ากับประโชคประมาณดอกแต่ว่าก็มีค่าน้ำใจให้สร้างเพิ่นพี่น้องนะครับเป็นน้ำใจสร้างเพิ่น
ครับผม
บ่หมานดอกสร้างผมน่ะ งานก็จะบ่ออกหมู่บ้านเนี่ย <laughs> แต่ว่าก็ให้น้ำใจสร้างเอานั่งนั่ง
นั่งก่อนครับนั่งก่อน อัน
เอาเดี๋ยวสร้างจับนี่ผมเนี่ยนี่
อ่า
โซ่พันเนี่ย อ่า โซ่พันเนี่ยเดี๋ยวได้ท่านผู้ชมเด้อ
อ่า
นี่ เอาคือบ่เห็นละสร้างอ่าทางพี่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 
ดีป่ะ
สร้างย้ำมาพี่ย้ำมานั่งพี่ครับสร้างมานั่งพี่
บ่
อ้าวนางใส่กับว่าคักเนาะบาทเนี่ยเอาพอสร้างตอดอืมตอดกลับไปกลับมาอยู่
<laughs> เออ อ่า
เดี๋ยวส่งกระขาดบ่
เดี๋ยวส่งสร้างกะขาด
โซ่พันแน่โซ่พันแน่สร้างนะ
ครับ
นี่ หกสองตรงๆอ่า
เอาไงหนาขึ้นมาดูพอสร้างเออจังสั่นละเออ
<laughs> สามตัวเกือบแตกเนาะสั่งเนาะ
ครับผม
เก้าหกสองถากลับหัวนี่พี่น้อง โอ้
พวกฝันก็ยังบอกเลยเด้อ
อืม อ่า
ฝันเห็นบ่าวเฒ่า
อ่า
บ่เลขผมก็เลขบ่าวเฒ่าเนาะ งวดที่แล้วก็คือกันนะ
<laughs> อืม
ก็ฝันไปบ้านหม่องหลังเก่าอีกนะ
อืม อืม
อ่า
นี่ท่านผู้ชม
ครับ
หกสอง นะครับหกสองตรงๆสามตัวนี่ไหม สามตัวเกือบแตกนะพอสังเนาะ
ครับผม
ถ้ากลับหัวพี่น้องโอ้มันมาตัวร่องเห็นบ่
ครับ
พอสร้างผมว่าเอฟบอก เอฟ ซี ว่าอย่าถิ่มตัวร่องของพอสร้างเด้อ
ครับ
เออเพิ่นมั่นใจคักไม่เพิ่นย้ำหกศูนย์กับหกหนึ่ง
อืม
แต่ว่าเบาถาว่ามันเคยมาตัวร่องเพิ่นเด้งวดที่แล้วเนี่ย
ครับ
ศูนย์หกนะ
ครับ
มันมามุมนี้แต่งวดนี้มามุมนี้
ครับ
อืม เอา ให้ตองงวดเลยนะครับผม
ครับ
พอสร้างตะพัดใส่แว่นตานี่ให้แม่นอีหลีเนาะ
เอ อ
ใส่แว่นตายามใดเข้ายามนั้นตัวเลขก็ได้
อืม
มันตาบ่เห็นหูค่อยปานใด มั่ว
จ้องเลขหลายบ่พ่อ
จ้องแต่โทรศัพท์
เอาว่าจะให้ไปเบิ่งไฟให้
เอาเพิ่นบ่เข้าไปบ่วะ
บ้านเขาบ่เป็นหยังมือหลังมือไหนก็ได้บ่มือไปพุ่นละก็ได้ จังนั้นเพิ่นได้ท่านได้ว่าง
อันเล่มเก่าบ่นี่
อืมเอาทั้งพุ่นสั่ง
บ่
อืม <laughs> เอาท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ พ่อช่างคม โอ้ แม่นอีหลี
กระดาษกระทัดรัด
กระทัดรัดเล่นวะ
ครับผม
อ่าตำเล่าวก็คือว่าแม่นคักแท้พอสร้างตำเล่าว
ครับเข้ามาขึ้น
ตำเล่าวก็แม่น
ครับ
เอาพี่น้องเดี๋ยวในคลิปนี้บ่าวเฒ่าจะลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำนะครับหาผู้ใดมักตำเล่าวตำลาวรสแซ่บรสนัวของพ่อช่างคม วันพุธมื้ออื่นวันที่สิบแปดเป็นบ่พ่อช่าง
ครับผม
เออหาผู้ใดมักตำลาวพ่อช่างคมพี่น้อง <laughs> แม่นของเพิ่น
ไอ้ เอฟ ซี บ่าวเฒ่าก็ถามหาหลายอยู่ดิ
แม่นครับ
อืม
แปดกับเก้างวดนี่
ผมว่าสิฝากก็บ่กล้าบอก
<laughs> ติดสามสี่ห้าอ้าวจะมีเลขมักบ่าวเท่าอีกแล้วบาทนี่พี่น้อง
มีเก้าห้าน่ะ
<laughs>
เอาให้บ่าวเฒ่ามักไปนำนะ
เออ โอ้ยพอสร้างผมหลุด
ว่า
ยังท่านได้ฟื้นอยู่อืมพี่น้องเอ้ย
โอ้ยผมก็ได้ตัวเดียวหนึ่งดอก
อืมเอาว่าเป็นหยังนะพอสร้างแปดสามแปดสี่เก้าสามเก้าสี่
ครับผม จัดไว้เป็นตัวรองเลขมักบ่าวเฒ่า
อืม เอา
วันที่
สามตัว
เดี๋ยวใส่วันที่ก่อน
อ่าเอา
สิบแม่นบ่ครับ
แมนครับนั่นก็ได้ครับโอ้ย
อืม
อืม
เบิด
อืม
ย่านพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ่เห็น
<laughs> ใส่เขียนตัวใหญ่เออ
เดี๋ยวสิว่าเน้นบ่คือกัน
เออ
อืมให้ซ่องนั่นคือตัวนี้ให้ซ่องนี้คือตัวนั้นยาก
เออ อืม ยากอีกตีสัง
ครับ
อ่ะขีดทั้งนี้ให้ผมนะครับผม
ฮะนี่บ่
บ่ครับนี่ปุ๊บ
เทิงๆพี่
เนี่ยเน้น
โอ้ยผมบ่เคยขีด
บ่เคยขีดมาครับเอานี่
อืม เอาเอา
นี่
โอ้
<laughs> เออ
อ่า
สามตัวเน้นตัวใดล่ะพ่อสัง
โอ้
อ่าลืมขีดอีกเห็นบ่
อ่า
โอ้ย
ขีดให้มันหมด
อืม
เอ เปิบเปิบเอาเอาตัวนี้เลย
ครับ
นี่
เอา
มาเข้าสามเด้
อืม มาเก้าสาม
เมื่อวานมักแปดสามมื้อนี้มักเก้าสาม
อืม
อ้าวธรรมดานะมันหลายช่อง
<laughs> เอาภาษาบอก เอฟ ซี เพิ่นนะงวดนี้
ครับผมวิ่งแปดกับเก้า
ครับ
เลขติดกับสามสี่ห้า
ครับ
จับคู่แปดสามแปดสี่เก้าสามเก้าสี่
ครับ ครับ
เก้าห้าแปดห้า
ครับ
เออไม่อ้วน
ไอ
จ้า
ขึ้นมาแต่เช้าแท้
มาแต่เช้าอยู่แม่
แต่ว่าตัวร่องก็
แต่ว่าขึ้นมาแต่เช้าหมู่เขาเจ้าหั่นไปละสามเลยเด้
คุณแม่คนสวย
โอ้
มามาตะวัด
มานบ่แม่มานบ่
บ่ได้กลับ
เอ้ย
แต่ว่าตัวร่องมันก็บ่แม่นเนาะครับ
อืม ครับ เด่นไปโลดหกคู่นี่เนาะภาษางเนาะ
ครับผม
อืมหกคู่นี้ เด่นไปเลยพี่น้อง จับใบสุคู
ครับผม
อ่า จับใบสุคูเน้นตรงๆโลดของภาษางถ้าเขาเขาตรงๆ
ครับ
เออคือหกสองนี่
ครับผม
เอาภาษางมาว่างข้างกันมั้งเนาะภาษางอันนี้วาง
ถ้าอัน
นี่หกสองเห็นป่ะพี่น้องหกคู่นี่เอาเป็น
สิบ อืม
เด่นทั้งหกคู่เลยท่านผู้ชม อ่า
แต่ที่ป้าถิ่มก็เสียดายที่
เสียดายเห็นบ่มามาตัวนี่ตัวตัวร่องพอสร้างหกหกสองตรงๆนะครับสามตัวเก้าหกสองบุ้ยขันตีลังกาครับเป็นหกหก
ครับ ครับ ผมทะแย่งนะนะยังมาทะแย่งทั้งปี <laughs> ทะแย่ง
<laughs> เอาพี่น้องชุดสามตัวช่างคมเน้นศูนย์เก้าสาม
ครับผม
นี่สี่แปดสามก็อย่าลืมคือเขียนตัวจอยเถอะทั้งนี่
เออหูอยู่ดอกแปดสามมันละครับ
เอาพอสร้าง
ครับ
เน้นแปดสามแปดสี่บ่
ไอ้ว่าง่ายๆมักส่วนตัวแหม
มักส่วนตัว
ครับก็คือสู่คลิปมันล่ะเฮ็ดไปเฮ็ดไปสู่มันน่ะ
เด่นแปดบางงวดนี่
ครับผม
อืมงวดที่แล้วมาตัวร่อง เด่นหาร่องหกงวดนี้เด่นแปดร่องเก่าเลขติดสามสี่ห้า
ครับ ครับ
แปดสามแปดสี่เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าแปดห้าได้พี่น้องเด้อ
อืม ไอ้ลอตเตอรี่อันนี้คู่นี่แหละครับจับจอง
จองไว้เลยเก้าห้าแปดห้า
ครับเพราะว่า อืมมันอั้นตลอดปีเด้
อืมเอาท่านผู้ชม ช่างคมชอบส่วนตัวคือแปดสามแปดสี่
ครับผม
นะครับ อันนี้ลงสามตัวให้น้ำศูนย์เก้าสามกับสี่แปดสาม
ครับ ครับเพราะว่ามัน
แต่ว่าในนี่หาลอตเตอรี่ไว้ลดพี่น้อง
เออมันก็ว่าอ๋อ
เอาตำเล่าไม่ เอฟ ซี ฝากเพื่อนน้ำเนี่ยมีเขียนไว้บ่
มีครับ
เออเอา
เอ้เขาคือนางไก่
นี่พี่น้อง
ตำลา
นางไก่บ่เป็นหยัง
ตำลาวช่างคมพี่น้องผู้ใดมักตำลาวมือว่านกระแตกบ่สามแปดแปดสามบ่
ครับผม
พอสั่ง
ครับ
อืมอ่า
บ่ยายเบิดเลย
พี่น้อง อันนี้ตำลาวเพราะช่างคมเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เอาบ่บ่ทันยายเฮียนหวะ
วันพุธที่สิบแปดพี่น้องเอาได้มาหาพ่อช่างละลงให้เอฟซี
แม่ก็ไปแม่สอน เหลืออันเดียวเลยไปแม่สอนเลย
ลงให้ เอฟซี
ให้พ่อตู้แม่ตู้
แฟนคลับทั้งช่องน้ำนะครับ อันนี้ตำลาวเพราะช่างคม
ครับผม
อ่านะครับ
บ่คือเห็นมันยายแม่เศร้า
เจ็ดกับแปดบอประสัง
ครับเจ็ดกับแปดื
อ ม
เลขติดกันหนึ่งสองสาม
ครับ
ของแม่ก็มีหก
อ่า
จับคู่กับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดสองเจ็ดสามแปดสาม
อันยายไปฮอดพ่อมึงพุ่นแล้ว
โอ้มาแปดสามตัวเก่าวะ
ครับไอ้
สามแปด
ครับผมเล่ามันก็อยู่ในในในนี่แหละครับ
อ่า อืม เด่นคู่ใดสังคม
ผมมักส่วนตัวผมก็เจ็ดสองกับเจ็ดสาม
อ่าเอาท่านผู้ชม
เน้นที่หลักเจ็ด
หลักเจ็ด
ครับผม
ผู้ใดมักตำลาวเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ตำลาวรสเด็ดช่างคม
ครับ
อ่าช่วงนี้ถือว่าเป็นพระเอกละพี่น้องสังคมเนาะพี่น้อง
<laughs> ครับผม
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจังอ่าเสร็จละอ๋อแม่หมูเพิ่นเอาไปบ่
ครับผม
อ่าเดี๋ยวจะมาสรุปให้นะครับงวดวันที่พี่น้องหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม
ครับผม
ไก่เพิ่นพอก็ได้
ของจริงออกปุ๊บให้ปั๊บนะสั่ง
ครับผม
บ่ต้องรอ
มาย่ามใดได้ย่ามนั้น
นะครับท่านผู้ชม อ่า
อืม
เอาคุณนะแม่หมูเพิ่นเอาไปสรุปอยู่
บ่มีกัก
อ่าเอาเน้นๆตัวใดสั่งเน้นๆให้ เอฟ ซี เพิ่นนะ
เน้นเน้นแปดสามครับ
แปดสาม
ครับผม
อืมแปดสามโอ้ตำเล่ากับแปดสาม
ครับ
อ่านี่ตำเล่าวันพุธเด้อพี่น้องเด้อแคป
ครับ
แคปไปเบิ้งแคปหน้าจอไปเบิ้ง
ครับผม
อันนี้งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องไปหาสั่งจองสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับเก้าหาแปดหาในสั่งคมมาสั่งจองไว้เลยแต่ว่าชอบส่วนตัวแปดสามแปดสี่นะพอสั่งเนาะ
ครับ ครับผม ครับผม
อ่าสามตัวได้มาแล้วสังคมย่ำบอกเบาเท่ากับบ่นี่ละบอกเลยตัวนี้มันบ่พอสั่ง
ครับผม
สามตัวตัวนี้งวดที่แล้วเกือบสามตัวแตกเก้าหกสองนะครับแคปหน้าจอนะครับเอาขอบคุณพอสังคม
ครับผม
นะครับให้โชคให้มานำพอสังคมเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพอสังคมค่ะให้โชคให้มาน้ำพอสังเนาะค่ะ
นะ คุณแม่กับเพิ่งมาจากวัดกันไปยายข้าวสากบ่แม่
ค่ะไปยายก็สักก็มา
ยายข้าวสาก
มันอีกแล้วงวดนี้ก็ได้
บุญข้าวสากบุญ
จ้ะ
ประเพณีบ้านเฮาพี่น้องเอาพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ